รอเบิ่งยามเดิกดีกว่า บ๊ายบายเด้อเฒ่า ว่าซั่น โอ้ คือมาไวไปวาแท้ สวัสดีจ้า คุณวุฒิ เพชรภูธร สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ คุณเอ ทักทายได้จ้าทุกคนจ้า หน้ามันง่ำเกินไปหรือเปล่า คุณยักษ์อะไรเอ่ย อ่านไม่ทัน <laughs> สวัสดีนะคะ แล้วฮักบ่ล่ะ โอ้ย ฮักบ่ได้ติล่ะผัวเพิ่น เดี๋ยวเมียเพิ่นสิมาตบเอา เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> คุณสมจิต สวัสดีจ้า คุณอิด สวัสดีนะคะ เจ็ดคนดู สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะ ว่าไปว่าซั่น อยู่จังหวัดไหน ศรีสะเกษค่ะ คุณต้น สวัสดีนะคะ ทักทายได้นะจ๊ะทุกคนจ้า คุณสามารถ สวัสดีค่ะ พัทยา ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณอธิพงศ์ ทักทายได้นะคะทุกคนจ๋า งาม งามแท้แม่นบ่ ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ นี่มันบักแตงโม เก้าคนดู สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋า ขอบคุณสำหรับหัวใจมากเลยนะคะ คุณชื่อกำ สวัสดีค่ะ